ก็เห็นว่าเธอนั้นมีอาการแปลกๆจนถึงเวลาพักเที่ยงโซอีได้มาคุยกับเจสันว่าครูคนใหม่เหรอนี่แปลกเนาะแต่เจสันเนี่ยก็ไม่สนใจและกำลังคุยแชทกับซาร่าอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าเจสันเนี่ยก็ชอบซาร่าเหมือนกันโซอี้เลยต่อว่าเจสันเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงจนเจสันนั้นหงุดหงิดและเดินออกมาเขามาเจอกับลอร่าเธอก็ได้ถามเจสันว่าซาร่าแฟนเธอหรอเจสันเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนลอร่านี่ก็ดูดีใจเอามากๆและก่อนแยกกันเนี่ยเธอก็ได้บอกกับเจสันว่าฝันดีนะซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแปลกๆพอตกกลางคืนลอร่าก็เปิดเพลงที่เจสันร้องอยู่เหมือนเคยเธอถอดชุดออกก็ได้ทำลิปสติกที่ยืมมาจากซาร่าหล่นลงพื้นเธอก็ได้เหยียบลิปสติกแบบลายๆประมาณว่าเกลียดซาร่าอะไรประมาณนี้ จนพอเช้าอีกวันเจสันมาถึงโรงเรียนเนี่ยก็มาเจอกับซาร่าทั้งคู่ก็คุยกันซาร่าก็บอกว่าเจสันเนี่ยสักวันเนี่ยต้องดังเหมือนจัสตินบีเบอร์แน่ๆแล้วทั้งคู่ก็จูบกัน แต่ลอร่าเนี่ยดันมาเห็นพอดีแล้วก็พูดต่อว่าทั้งคู่เธอก็บอกว่าเจสันมาสายแล้วให้รีบเข้าไปเรียนพอเจสันเดินออกไปซาร่าก็ได้พูดกับลอร่าว่าพ่อของเธอเนี่ยชอบบริจาคให้โรงเรียนนี้แล้วขู่ให้ลอร่าอย่ามายุ่งกับเธอแต่ลอร่าเนี่ยเธอก็ไม่สนใจหรอกว่าพ่อซาร่าเป็นใครซาร่าเนี่ยก็เดินออกไป ลอร่าโมโหมากเธอกำไม้กางเขนเนี่ยจนเลือดออกเลยทีเดียว หลังจากที่หมดคาบเรียนของลอร่าเธอก็เรียกเจสันมาคุยแล้วบอกว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยให้มาหาเธอที่ห้องพักของเธอซึ่งตอนแรกเจสันเนี่ยก็ถามว่าห้องพักอาจารย์เนี่ยนักเรียนเข้าไม่ได้ไม่ใช่หรอลอร่าก็บอกว่าถ้าเขาเชิญแล้วก็ถือว่าเข้าได้จากนั้นลอร่ากลับมาที่ห้องก็มาถอดเสื้อผ้าและทาครีมรอเจสันมาที่ห้องพอเจสันมาถึงก็เห็นว่าประตูไม่ได้ล็อกเขาก็ได้เห็นภาพที่ลอร่ากำลังยืนทาครีมที่มีรูปร่างอันเซ็กซี่จนทำให้เจสันเนี่ยไม่กล้าเรียกและเดินออกไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือแผนของลอร่าและมันก็ได้ผลด้วยเจสันเนี่ยตกกลางคืนถึงกับนอนไม่หลับมัวแต่คิดจินตนาการภาพถึงลอร่าตลอดเวลา พอมาอีกวันที่โรงเรียนลอร่าก็มาพูดกับเจสันประมาณว่าทำไมเธอไม่มาพบเขาตอนที่สั่ง เจสันก็ได้แกล้งพูดไปว่าเขาลืมจนมาถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งผมลืมบอกไปนะครับว่าโรงเรียนเนี้มันเป็นโรงเรียนประจำ ลอร่าได้มาเห็นว่าซาร่าเนี่ยได้เข้ามาพูดดูสนิทสนมกับเจสันอีกแล้วเธอเลยบอกกับรีเบคก้าว่าป้าเธอป่วยและจะขอกลับไปเยี่ยมป้าหลายวันหน่อย พอกลับมาถึงบ้านโซอี้ก็บ่นว่าครูคนใหม่เนี่ยแปลกมากไม่ให้การบ้านอะไรเลยแต่เจสันก็ทะเลาะกับพ่อแม่เรื่องที่เขาอยากเป็นนักดนตรีแต่พ่อแม่เนี่ยไม่เข้าใจและอยากให้เจสันเนี่ยไปทำอย่างอื่นจนเจสันนะโกรธและเดินออกไปนอกบ้าน ลอร่าก็ได้ขับรถตามมาดูเจสันถึงบ้านเขาได้เห็นเจสันนั่งร้องเพลงอยู่ เธอก็เดินไปแอบดูเจสันแล้วก็ยิ้มกุ้มกิ่มแต่สักพักเจสันก็มีสายของซาร่าโทรมาพอลอร่าเห็นว่าเจสันคุยกับซาร่าเธอก็เริ่มไม่พอใจแต่เธอก็ไม่ได้อะไรแล้วเดินกลับออกไปที่รถลอร่าดูจะหงุดหงิดแล้วก็ดกเหล้าเข้าไปหนึ่งอึกเธอก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้และรีบกลับมาที่โรงเรียนเธอเดินเข้ามาที่หอนอนผู้หญิง